ไปไป จ้า น่ารักจังเลย ติว่าพี่จนเจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมนะจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยชะเออมันสะใจ ไหมน้อง กลับมาสะเถิดคน ดี มารักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเข้าเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ และพี่จะขอ รักเอง ยาวไปยาวไปในรอบนี้แล้วกันนะคะพิเศษสำหรับคนที่พาแฟนมาเที่ยวแล้วกันนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ วู้
สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงยนต์นะครับฟิล์มกรองแสงประดับยนต์ลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ วันนี้ผมพามาชม ชุดขนาดกลางๆครับไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นชุดคาราโอเกะนะครับ test 4ชุดนะครับพร้อมส่งวันนี้ ไฮไลท์ก็จะมีชุดนี้ครับ 11,500 บาทนะครับ2ตัว ก็จะเป็นชุดมิกเซอร์คาราโอเกะครับ 1,790 บาทนะครับ 7,990 บาทนะครับ1ตัวแล้วก็ จะเป็นรุ่น ราคาประหยัดนะครับ 6,990 บาทนะครับ อีก1ตัวนะครับวันนี้ test เตรียมส่งลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาชม มาฟังเสียงหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อมีลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ พามาชมแต่ละตัวนะครับ อันนี้เป็น รุ่นคาราโอเกะนะครับขนาดกลางๆก็จะอยู่ราคาตัวนี้อยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ เป็นชุดคาราโอเกะนะครับตัวนี้ตู้งานหนังทั้งใบนะครับ รายละเอียดก็จะมีเป็น sub 10 นิ้วนะครับ2ดอกแล้วก็เป็น กลาง6 5 นิ้ว4ดอกแหลม4ดอกนะครับ ปีคาราโอเกะแคปล่านะครับ759อีก1ตัวนะครับแล้วก็จะเป็น ถ้ารายละเอียดของตัว 11,500 บาทจะเป็น power amp 2ตัวนะครับ power amp AB 4 Channel 5,000 วัตต์ขับกลางแหลมนะครับแล้วก็จะมี Class D ขับ sub 1,200 วัตต์ขับ sub 1ตัวนะครับ ตัวเล็กฟังก์ชันครบนะครับ Bluetooth USB SD card ต่อคอมร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับ ในราคา 11,500 บาทพร้อมฟังเลยนะครับ วันนี้ก็ test เตรียมส่ง 2 ตัวครับ 2 สี เหลืองดำกับ กรมชมพูนะครับ ตัวนี้หรือว่าน้ำเงินชมพูครับตัวนี้ test เตรียมส่งครับพร้อมลั่นปีใหม่สำหรับลูกค้าแล้ว ด้านหลังจะมีพัดลมนะครับพัดลมระบายอากาศเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ด้านหลังจะมีพัดลมระบายอากาศนะครับ ส่วน รายละเอียด power amp หรือระบบภายในตู้ผมขอสงวนลิขสิทธิ์ไม่ให้ดูนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านขอดูด้านในหน่อย ถ้าต้องการดูจริงๆทักส่วนตัวหาผมนะครับ แต่ถ้าใน คลิปแบบนี้ผมไม่ถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนจะเป็นเหลืองดำครับรายละเอียดเหมือนกันครับ 11,500 บาทเหมือนกัน ซับ10 นิ้ว 2 ดอก กลาง 6.5 นิ้ว 4 ดอก แหลม 4 ดอก power amp 2 ตัวนะครับ แล้วก็ switching 100 แอมป์นะครับ เป็น 100 แอมป์โมนะครับของทางร้าน 1 ตัว ตัวนี้นี่ รับประกันคุณภาพเสียงเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวราคาประหยัดหน่อยครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 6,990 บาทครับ จะเป็นซับ10 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็กลาง 6.5 2 ดอก แหลม 2 ดอกนะครับ power amp ตัวนี้ใช้ 2,800 วัตต์ 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นปีคาราโอเกะ แคปล่า 759 เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับ แต่คุณภาพเสียงนี่ก็เกินราคาแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ มาอีกตัวครับ ตัวนี้จะเป็น อีกตัวที่ลูกค้าชอบนะครับ จะเป็นตัว มิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ 7,900 นะครับ ตัวนี้ จะเป็น sub 10 นิ้ว 2 ดอกนะครับ แล้วก็กลาง 6.5 นิ้ว 2 ดอก แหลม 2 ดอก Power Amp ใช้ 2,800 วัตต์ 1 ตัวนะครับ Switching 80 แอมป์ 2 ตัวนี้ ของเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันที่อีกตัวจะเป็น pre คาราโอเกะ อีกตัวจะเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงแตกต่างกันออกไปนะครับ มิกเซอร์ดิจิตอลจะให้ในเรื่องของคุณภาพของเสียง PA มากขึ้น งานกลางแจ้งมากขึ้นนะครับ ลูกเล่นรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถพ่วงได้หลายอย่าง ส่วน pre ก็ สไตล์เครื่องเสียงรถยนต์ครับ จะสามารถ แยกความถี่เบสกลางแหลมได้ค่อนข้างชัด ชัดเจนเลย อันนี้ก็ test เตรียมส่งแล้วนะครับ แต่ไฮไลท์จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ 11,500 บาท ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีนะครับ คุณภาพเสียงนี่ถือว่าเกินราคาแน่นอนครับ อยากได้สีไหนก็สามารถสั่งได้เลยนะครับตอนนี้ ผมมาให้ฟังเสียงตัวนี้หน่อยเนาะ
ใจประสงค์อายมาไม้มันฟันต่อโอ้โอ้โอ้ ละน้องรอบาดใจน้องลายใจประสงค์ส่งจังไม่ซื้อกางเกงใส่อายได้ยาวได้ใหญ่บ่แบ่งไผเลยน้องใจประสงค์อายขออนุญาตบาดคำหากคือสิคมอำลำคันได้จำจะต่อใจประสงค์อายสุดลายไม่หูบอโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ละน้องสิเป็นไปได้บ่อายสิเป็นไปได้บ่อายใจน้องประสงค์อา
ในการชมคลิปก็แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ จะได้อรรถรสแล้วก็รายละเอียดเสียงมากขึ้น
มักอายละมักอายหูบ่อายคนรอมีแฟนละไปน่าจะน้องละพ่อได้บ่อายพ่อได้ละพ่อได้บ่อายบอกมาว่าได้สิให้ยองจะเถื่อฝันมาเหลือแล้วใจของน้องพร้อมสิยอมเพราะเป็นของอายเบิดเกลี้ยงควรหัวใจ เป็นของอายหู บ่
ในเรื่องของเสียงเบสนี่รับประกันเลยนะครับ เพราะว่าตู้นี้จะเป็นตู้สูตรของทางร้านโดยเฉพาะนะครับ เอกลักษณ์ของเสียงไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน ตัวจะเป็นแบรนด์พาร์ทเอาเวอร์4ที่ทางร้านคิดค้นสำหรับตู้คาราโอเกะสูตรนี้โดยเฉพาะนะครับ เบสจะให้ในเรื่องของความแน่น แล้วก็เนื้อเบสค่อนข้างดีนะครับ ลูกลอยลูกอะไรมาครบนะครับ ตู้เบสเราจะออกแบบให้เน้นของกระเดื่องแล้วก็ dynamic เสียงที่ชัดแล้วก็มีเนื้อมากขึ้นนะครับ
พิเศษสำหรับคนที่พาแฟนมาเที่ยวแล้วกัน
รับประกันคุณภาพเสียงเลย ใครที่ติดตามชมคลิปผมแนะนำให้ใส่เป็นหูฟังนะครับ มันจะได้รายละเอียดของเสียง แล้วก็อรรถรสของเสียงมากขึ้น สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ชุดคาราโอเกะ 11,500 บาท แล้วก็ 6,990 บาท แล้วก็จะเป็นชุดคาราโอเกะมิกเซอร์นะครับ ดิจิตอลตัวนี้ก็อยู่ที่ 7,990 บาทครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อยากได้สีไหนแบบไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ ลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ Facebook ก็เป็น Facebook นะครับ เป็นเพจ อาร์มออโต้ซาวด์เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรสายตรงหาผมได้เลยตลอดเวลานะครับ 0639198785 ถ้างานด่วนงานเร่งก็โทรหาผมได้เลยครับ สายตรง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แฟนเพจ อาร์มออโต้ซาวด์ไว้ด้วย เข้าไปชมผลงานวิดีโอการรีวิวนะครับ หรืออีกช่องทางนึงก็เป็นช่องทาง YouTube นะครับ ช่อง อาร์มออโต้ซาวด์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ ชมช่องทาง YouTube แล้วอยากสอบถามหรืออยากสั่งทำก็โทรหาผมได้เลย ตามเบอร์นี้ครับ 0639198785 หรือสามารถเอาเบอร์ผม add ไลน์ได้เลยนะครับแล้วทักมาได้เลยครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางก็เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ อาร์มออโต้ซาวด์นะครับ รับประกันคุณภาพเสียงทุกใบครับ คุณภาพเสียงเกินราคาทุกใบแน่นอนครับ การันตีด้วยยอดขายนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ สนใจชุดไหนอยากได้ตัวไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขอสวัสดีนะครับ ล็อตนี้ก็เตรียมส่งไปให้ลูกค้าร้องคาราโอเกะปีใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้คิวงานของผมก็ขอเป็นหลังปีใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ส่งล็อตนี้แล้วร้านเราจะหยุดก่อน หยุดรับงานแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์รถ ของผมไว้เล่นไว้ออกโชว์ปีใหม่นะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่หลังปีใหม่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร 0639198785 นะครับ ช่างอาร์มครับ สวัสดีครับ